ครับผมสวัสดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับวันนี้ก็ เข้าสวนป่าครับเพราะว่าได้ยินข่าวแว่วๆว่าเห็ดปลวกธรรมชาติเริ่มออกนะครับ ก็เข้ามาสำรวจกันทุกดน ก็ไม่ผิดคาดครับเก็บเลยลูก เดี๋ยววันนี้ก็จะพา เก็บเห็ดเลยนะครับ วันนี้ไม่ถ่ายรูปเยอะครับ เน้น เราจะเก็บเห็ดปลวกแบบที่ไม่ต้องขุดนะครับ จับโคนแล้วดึงเลยครับ หลายท่านจะบอกเอ๊ะทำไมบ้านทุ่งเก็บเห็ดดอกบาน เก็บบานก็เอาไปทำเชื้อได้นะครับ ปีนี้แล้งมากครับเห็ดอาจจะไม่สมบูรณ์ ที่ผืนป่าของบ้านทุ่งเรานะครับ คลิปนี้อาจจะยาวๆนิดนึงนะฮะ พาเก็บไปเรื่อยๆครับ ข้างในลูก ซ้ายมือ ตัวนี้เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นเห็ดปวกจิกนะครับ หรือเห็ดปวกน้ำฝน นี่ลูก ข้างใน เห็นแล้ว ครับเนื่องจากใบไม้ปีนี้ค่อนข้างหนานะครับฝนไม่ตกไม่มีการย่อยสลายได้เองเท่าไหร่ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งครับ เห็ดปวกจิกในสวนเราเองนะครับทุกท่านทำได้นะครับ เพียงแค่รักษาระบบนิเวศและก็ราดเชื้อเสริมนะครับ ที่บ้านทุ่งเราเนี่ยราดเสริมทุกปี แต่ปีนี้เนื่องจากว่า ฝนไม่ค่อยตก เราก็จึงไม่ค่อยได้ราด ไม่ใช่ไม่ค่อยราดไม่ได้ราดเลยนะครับ แต่เนื่องจากมีเชื้อแล้วเขาก็จะให้ผลผลิตต่อเนื่องครับ จากงานใน สวนก็เยอะนะครับช่วงนี้กำลัง เน้นเรื่องการนำสมุนไพร กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับเราก็จะเอาสมุนไพรมาปลูกในสวนป่ากัน คืออยากได้สมุนไพรเนี่ยเข้าสวนป่าเราก็มีสมุนไพรด้วยเห็นไหมมีอาหารด้วยนะครับ มีแหล่งอาหาร เราเก็บที่นี่แบบเก็บแบบไม่เสียดายขานะครับไม่เน้นการว่าต้องเอาขา จริงๆแล้วผมอยากได้แค่ดอก แล้วก็ดอกมันบานด้วยซ้ำนะครับแม่อยากได้ดอกตูม ครับการเก็บก็เก็บเห็ด โคนเห็ดปวกก็อาจจะขัดตาหลายๆท่านนะครับสำหรับเซียนเก็บเห็ดว่าทำไมไม่ขุดเอานะทำไมไม่ ถ้าว่าสวนตัวเองทำไมไม่เก็บดอกที่ตูมกว่านี้ สำหรับผมดอกบานนะมีค่ากว่าดอกตูม จริงถ้าเขี่ยนะก็จะเห็นอยู่นะเนี่ย แต่เราไม่อยากเขี่ย เพราะที่อยู่นี่ก็ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อตามธรรมชาติต่อไปนะครับ เก็บเท่าที่เห็นนะฮะ อันนี้จะเป็นพวกเห็ด บานค่ำนะครับ กินเยอะเลย ปกติไอตัวเห็ดบานค่ำเนี่ยจะเกิดก่อน แล้วถึงจะตามมาด้วยเห็ดปวก <coughs> แต่ปีนี้เกิดมาพร้อมกันเลย นะครับเมื่อกี้เก็บไป รกนิดนึงครับยังไม่ได้เข้ามาตัดแต่งเลยนะฮะ บริเวณนี้นะครับปีที่แล้วที่เราเคยทำคลิปลงไปแล้วเก็บเต็มที่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าผลมารอบใหม่จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ความชื้นเต็มที่ก็จากวันนี้ก็คือต้องเข้าทุกวันแล้วฮะ เพราะว่านี่อาจจะเป็นชุดแรกเป็น หัวหอก เป็นชุดนำขบวน ก็เดี๋ยวชุดต่อไปเราก็ต้องมาตาม ติดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่เยอะนะฮะ ได้ไม่เยอะแต่ก็ คือได้เก็บเห็ดปวกในสวนเราเองนะครับปีนี้ จุดนี้เป็นจุดที่ 2ที่3ของแปลงนี้แล้วก็ปีนี้นะครับ เก็บไปดู ก็ยังไม่เขี่ยฮะเดี๋ยวเราช่วงบ่ายเราจะเข้ามาตัดแต่งซะหน่อย ตัดเล็มพวกหญ้าที่รกเนี่ยเปื้อยเนี่ยออก นี่ครับมีจอมปลวกใหม่ๆขึ้นมาเยอะ ครับผมวันนี้ก็พาชมเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามีเห็ดขึ้นมาใหม่ก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่ง อ้อลืมไป มีคำถามมานะเดี๋ยวตอบก่อน แต่ตอบด้วยภาพไปเลยนะครับจะได้ง่ายดี ท่านบอกว่า มีจอมปลวก หรือจะทำยังไงให้มีเห็ดปลวก นี่นะครับเป็นบริเวณ นะฮะข้างในนั้นเป็นกอไผ่นี่เป็นต้นแดงนะครับ นี่เราเอากองเอาใบไม้เอากิ่งของต้นที่เราสะสางไว้นะครับ มากองไว้เป็นแนว ยาวตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างแหล่งอาหารให้ปลวก นี่ปลวกเขาก็มาสร้างจอมปลวกใส่ละนะครับ เป็นจอมใหญ่เลยนะครับสองจอมติดกันเลย นี่เราก็ราดเชื้อ เห็ดปลวกแดงไว้นะครับ ก็รอติดตามผลอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ คุม และใช้พื้นที่รักษาธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ ถามว่าเห็ดปลวกแดงสังเกตยังไง ถ้าจะเป็น จอมปลวกที่เป็นเห็ดปลวกแดง ดูดินครับ ดูดินที่จอมปลวก ลกนิดนึงนะครับเขาจะเป็นสีออกสีแดงๆนะครับ บริเวณนี้จะเป็นเห็ดปลวกแดงถ้าเกิดนะครับ โอเค วันนี้พาชมเท่านี้ก่อน นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ